พ่อแต้มสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อแต้ม
ครับ
เอาว่าสิมา
เล่าที่
มาเอาลาวล่ะ
เล่ากันเนาะ
อ่ะเอาลาว
เมื่อคื
ลาวพัฒนาวัน
น
เขาตัวกลับเนาะ
เข้าตกกลับ
อ่ะของพ่อแต้มเขาตกกลับ ตาไปเรียกวิ่งเบิด
เมื่อปีที่ เมื่อปี
มา
เอาเฮากลับตัวเอา
ครับผมอ่ะมาตามกันพี่น้องส้ม ลาวพัฒนาพ่อแต้มตำลาวกัน นะครับผม ซึ่งเมื่อวัน พุธที่ผ่านมาเข้าเลขวิ่งก็เข้าแต่เลขจับคู่เข้าตัวโต๊ดนะคือตัวกลับนะพี่น้องชม อ่ะออกเกตซีจะให้ซีเกตนะครับผม เมื่อนี้ วันที่ 28 ตุลาคม 2565 มาเบิ่งกันครับพี่น้อง FC จะมาตัวใดกัน ครับพ่อแต้มตำลาวกันครับผม อ่ะถึงภาพออกมาใหญ่ๆพี่น้องส้ม ให้เห็นโตกันบ่เริ่มเทิมเลย มื้อนี้ มันแง่คนกันนะมื้อนี้
บัดชีว่ามองไปเห็นปานเลขปู่ไสว่านนี่ FC คอมเมนต์มามองไม่เห็นว่าซั่นป้า
ลาวพัฒนาพ่อแต้มตำลาวนะครับผม อ่ะว่าเราเขียนบนพี่น้อง FC เดี๋ยวสิบ่มีหลักฐานให้เบิ่ง เวลาสรุปกันเนาะ มื้อนั้นลืมแอดลืมพี่น้อง FC ก็ขอโทษขออภัยหลาย
อันนี้ก็บ่ได้สรุปไป FC ที่หมู่บ้านนี่ ติดงานขาวดำ FC ก็สิว่าอยู่ คือบ่สรุปลาวพัฒนาเนาะสิว่า
ติดงานขาวดำไปเป็นทหาร
ไปเป็นทหาร
เอาครับท่านผู้ชม วันศุกร์ วันศุกร์ที่ 28 นะครับผม 28 ตุลาคม โอ้ยจะได้ถอยหมึกใหม่พี่น้องอีซี่
2 3 4
กับเรา
จับคู่
48 49 40 38 39 30 28 29 20
ลองจับ เลขวิ่งเลขรูดลองจับลองให้แปลกๆ
วิ่งลูด
ที่จริงว่าจะให้2กับ3แหละแต่ว่า เก่ามันกันแห้งคือกันนะ
เก่าหรือคือมันส้นหลายสูตรวะ
เก้ากับ8ส่วนกันจะละ3สูตร เลยตัดสินใจเอาเก้า มาวิ่ง
9กับ3วิ่งลูด9กับ3เด้อพี่น้องเด้อ
FC กลับตัวลงเลยเด้อ
ออกตัวกลับที่
เนี่ย
เน้นติด3ติดเก้าเนาะครับเนาะ
เนี่ย
หาคู่
ห้าคู่
วิ่งรูดบนล่างด้วยพ่อเตรียม
เนี่ย
บนล่างเด้อพี่น้อง FC ครับผม แอดเขียนกับล่างบน นะครับผม
มันน่าจะพลาดของงวดนี้เพราะเลข6สูตรมันส้นกันเบิดไหม ส้นกันแบบนี้น่ะ
ของพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องตั้งตรงๆกันแล้วตรงๆเอียงๆน้อยนี่แหละ
ตรงตรงเอียง
ครับผมตรงๆเอียง
กระตูดไปตัว
แคปหน้าจอไว้พี่น้องชม
ที่เบิ่งเอาบ่มักก็เอาซี่ก็ได้เห็นบ่เมื่อกี้ก็2 สูตรนี้ก็7
ครับผม
4ตรงๆได้เด้
โอ้74เขาตรงๆ
แต่เอาม้วนเอามาจับเป็นหลัก10ตัวนี้มันเลยเป็น4 7แม่นบ่
เป็น47 ตัวกลับ
เพราะเลขแตกต่างซี่นี่ ที่จริงเอาซ้ำนี่ก็ถือกันแล้วนี่ แต่ซ้ำ
2 3 4 8 9 0
อันเดียวกันละเอาที่มาจับนี่ก็แม่นอันเดียวกัน อันนี้ก็7 8 9ตัด7ออก อันนี้ก็2 3 4อันนี้8 9 0 1 2 3ส่งกันที่2กับ3อะไร เอาแคปหน้าจอไว้ FC
<laughs> รถยกน้ำ พี่น้องแคปหน้าจอแล้วครับได้ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่28ตุลา2565เนาะพี่น้องของพ่อแต้ม
เขาแท้งวดนี้เขาแท้
เขาพ่อแต้มว่าเขาแต้มเนาะครับเนาะ
แต่ว่า
มั่นใจเนาะ
มั่นใจมั่นใจ
โอ้
คืองวดก่อนล่ะ
เด็ด ครับ
แต่เอามักก็ได้ก็เพิ่น
เด็ด
กลับตัวน้ำออก
ก็กลับตัวน้ำเนาะอันนี้ถือว่าเลขติดเลขวิ่นถือบ่ว่าบ่มันเลขหลักหน่วยหลักสิบเนาะ
มัน
ว่าร่วมกันแล้วคือ2 3 4 8 9 0นี่
เนี่ย
ก็มี48 49 40 38 39 30 28 29 20นี่
เน้นหาหาง
วิ่ง โอ้เน้นครับแม่นอยู่ เน้นหาคู่หาหางก็คือ49 38 39 30 29เนาะครับเนาะ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
ครับมื้อนี้มีความมั่นใจ
มั่นใจครับมั่นใจมั่นใจ
จะแตกอีกคือเก่าเนาะพ่อเตรียมบ่
ครับผมครับผม
ครับมื้อนี้พ่อเตรียมมีความมั่นใจ
เพราะว่า มันเฮ็ดง่าย
ครับผมโอ้ง่ายมื้อนี้เฮ็ดง่ายกว่ามื้ออื่นบ่พ่อเตรียม
เฮ็ดง่ายเพราะว่าเลขมัน6สูตรมันซ้นกัน3สูตร3สูตรก็ซ้นกันจริงๆนะ
ครับผม ครับ
มันก็เลยเฮ็ดง่าย
อ่ะ FC ครับผม มื้อนี้ เมื่อวันที่ 28 นะครับผมเมื่อหลังจากวันที่ 26ก็แตก เลขวิ่งเลขจับคู่แตกตัวกลับตัวโต๊ดเมื่อนี้ พอเตรียมกะมั่นใจทั้งบนทั้งล่างกันพี่น้องชมนะเอาเบิ่งกันอีกรอบก็แคปหน้าจอไว้ นะครับผมเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับกับลาวพัฒนาเป็นแนวทางให้
เป็นแนวทาง
นะครับผมแนวทางลาวพัฒนากันต่องวดท่านผู้ชมเนาะ ขอให้โชคกันมากันเด้อพี่น้องสำบายดี